เอาหลวงพ่อไปไสหลวงพ่อ
โอ๊ย จริง ชาวบ้านทุกคนไม่รัก ตัวละอุ้ย
บ่ฮ้อนบ่หลวงพ่อ
ก็พอแล้ว
เอาหมุนจั่งใดหมุนจั่งใดหมุนวิธีหมุนผ้าหมุนจั่งใด
บอ
สอนวิธีใส่ผ้า ชุบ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 
อย่าออกกำลังกายนะ
เดินผ่านเฉย
ไม่ได้เดินผ่านนะแต่ออกกำลังกาย
ไม่ได้เดินผ่านเฉย
ไม่ได้เดินผ่านได้ออกกำลังกาย
ม่วนม่วนม่วนซิดเบิบบัดนี้
คลิปเหรอ
ซิดเบิบจั่งใดซิดเบิบ วับโอ้ มาคือแท้ล่ะบัดนี้
ว่าคือเป็น
คือหลวงพ่อคือเณรน้อย
คุตี
เป็นหลวงพ่อคือเณรน้อยนี่
เป็นหลวงพ่อก็เป็น เป็นลูกพ่ออะไรคุณ เอ้า